สวัสดีครับ ผมสุขุมอสังหานะครับ วันนี้ผมก็พามาชมโครงการบ้านใหม่มือหนึ่งนะครับ บ้านธนแสนคลอง 12 อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ เข้าจากถนนรังสิตนครนายกเนี่ยเข้ามาถึงตัวโครงการเนี่ยประมาณ 2 กิโลนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก CEO สาวสวยของเรานะครับ คุณขวัญรักษ์นะครับ เป็นผู้บริหารโครงการที่นี่ จะมาบอกเล่าเรื่องราวรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการนี้ ว่ามันคุ้มค่าน่าอยู่ทำเลดีแค่ไหนนะครับ เชิญรับฟังครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขวัญรักนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมานำเสนอโครงการบ้านธนแสนนะคะคลอง 12 ค่ะ ก็อย่างที่พี่สุขุมนะคะ กล่าวไปข้างต้นก็คือของเราเนี่ยเข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกเนี่ยเพียงแค่ 2 กิโล
อ่า
นะคะ โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยค่ะ เข้ามาจุดเด่นของโครงการเลยก็คือว่าถนนที่นี่กว้างถึง 16 เมตร
อ่า
นะคะข้อดีของที่นี่ใช่ค่ะ
โอ้กว้างมากครับ
ซึ่งเป็นจุดขายของที่นี่เลยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าหมู่บ้านใหม่ๆ สมัยใหม่เนี่ย ส่วนมากเขาก็จะสร้างแค่ 8 เมตร หรือ 12 เมตร แต่ของเราเนี่ยค่ะก็คือ 16 เมตรเลย สามารถจอดในบ้านได้ 1 คันนะคะ แล้วก็จอด หน้าบ้านได้อีก 2 คันค่ะ แล้วก็ข้อดีเลยก็คือสามารถยูเทิร์น ในตัวโครงการได้เลยนะคะ ไม่ต้องถอยเข้าถอยออกหลายๆรอบค่ะ
อ๋อ
ข้อดีที่นี่เลยค่ะ แล้วก็สัมผัสใกล้ธรรมชาตินะคะ แวดล้อมด้วยธรรมชาติเลย แล้วก็ข้อดีของ หมู่บ้านที่นี่เลยนะคะ ก็คือ ตัวบ้านนะคะ ก็คือกว้าง 24 ตารางวา
24 ตารางวา
พื้นที่ใช้สอย 96 ตารางเมตร แล้วก็จุดเด่นคือเป็นจุดขายเลยค่ะ ของโครงการที่นี่ก็คือเพดานนะคะ
อืม
สูง 2 เมตร 80 นะคะ
ครับ
ซึ่งกว้างมากค่ะแล้วก็จะ
เออตัวบ้านจะดูโปร่งมากเลยใช่ไหมเพดานสูงเนี่ยอ่า
ถูกต้องใช่ค่ะ จะปรับปลอดโปร่ง เวลาวันหยุดลูกค้า ลูกบ้านอยู่พักอาศัยอยู่ที่บ้านแทบไม่ต้องเปิดแอร์เลยค่ะ
ครับ
เพราะว่า ด้านข้างก็จะเต็มไปด้วยทุ่งนาค่ะ
อ๋อยังเป็นวิวธรรมชาติอยู่มากๆเลยนะครับตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะใกล้ชิดธรรมชาติ แล้วก็ เข้ามาจากตัวเมืองก็ไม่ได้ไกลเลยค่ะ เดินทางสะดวกมากค่ะที่นี่ค่ะ
อืมโอเคเดี๋ยวรบกวนคุณขวัญรักพาชมโครงการนิดนึงนะครับโอเคไปเดินไปกันเลยนะครับ
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะ